เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ อะไรอีกดีอะ เพลงทุ่งนางคอยลองเห็นไหม
อืมร้องไง
น่าจะไอ้นี่มั้ง มองเรียบเลี้ยวแถวทิวพนา
ร้อง อ๋อ ไปฟังเดี๋ยวไม่เคยแกะ
ไอ้เนี่ยพี่เลโอจำหนูได้ไหมเนี่ยจุฑาเพชรเนี่ย
อืม จุฑาเพชร
ดูหน้าดูตา
เออเพชรเหรอ สวัสดีครับ
เคยไปจีบเขาเปล่า
เฉลิมหืม น้องอ่ะน้อง
หลวงพ่อแก้จน น้องร้องเป็นปั๊มไม่เป็นนะ
เพลงอะไรอะมา
เพลงใหม่อาเสรี
อยากฟังอะเพลง
เพราะ
ไม่เคยฟังอะ หลวงพ่อแก้จน
โอ้โหสาลิกาไร้ลาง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 
แต่ละเพลง
ลีโอผมอยากสกเหรอ
ไปตัดผมมา
เขาไปดัดมาครับ
หลวงพ่อแก้จน
อืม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 อย่าเด้อ สวยจนล้น
อ๋อเก้าเดือนที่แล้วอ๋ออันนี้มันห้ามจนเลย ห้ามจนหรือแก้จนห้ามจนนะ
นี่แหละหลวงพ่อห้ามจนนี่แหละถูกแล้ว เพราะเพราะ
ตีแกนนี่ยาวเป็นนาทีจริงๆนะ
ใช่
คนหามานานได้เจอ
มันจะเป็นท่อนสูงอยู่
กันกับท่านเสียที
ลองฟัง
ที่เมืองสุพรรณบุรี
ดีดี
เขาว่ามีหลวงพ่อห้าม
เข้ากล้องหน่อยดิลูก
จนลูกเสสั่งมา
หลวงพ่อ
วัดไผ่แขกเมตตาสักคน เสกคาถาหลวงพ่อห้ามจนให้หลุดพ้นความจน
โอ้โห
แรงไปเยอะนะ
สักคร
ไป
หลวงพ่อ
า
ห้ามจน พี่อ้วนทำดนตรี
วันไหนวันเรา
อ้วนไม่ใช่อ้วนนครศรี
ไรนาที่ทำฝนตกซ้ำน้ำท่วมเจอ
ท่อนสูงลูก วอนหลวงพ่อช่วยทีเถอะนะ
หัวใจ แสนเศร้าหมอง มืดเหมือนกองน้ำโคลนเข้า ตา หนีมันไม่พ้นเมื่อความจนกระโจนเข้าหา
เพราะเลย ทำนองเพลงเพราะ
เปรียบดังคนลอยน้ำปริมมา
พี่ว่าคนสุพรรณเขาจะมีสำเนียงลูกทุ่งที่เพราะกว่าคนภาคอื่น
หมดปัญญา หาทางไม่
ใช่
มี
ม้วนเดี๋ยวฟังเลย รูปหล่อทั้งสองคนรูปหล่ออะไรครับในรูปปั้น
นี่ไง เราไม่เหมือนครับ
ไป
วอนหลวงพ่อช่วยทีเถิดนา แบกทุกข์มาจนอ่อน
อายุเท่าไหร่แล้ววะ
เพชรหกสิบกว่าแล้ว
ล้า ช่วยหาทางแก้ไขให
นี่นี่ สูงเรื่อยเล้ย
ดี เหน็ดเหนื่อยมานานทรมานเสียจนสิ้นดี
ประมาณ
เขาว่านี่
ร้อนร้อนแท้ตอนนี้เป็นหนี้ เหมือนไป
เนี่ยเพลงยังคมอยู่เลย
โอ้หนักเลย
ยืนบนฟืนกองไฟ
เรามานี่ดีกว่า
คมอยู่
สาลิกา
ลิ้นทอง
สาลิกากิ่งทองแนวจ๋า รักข้างแพงได้ปะ บุญนำพาหรือวาสนา
ร้องไง เออไม่ ไม่เคยแกะ สาลิกา
คืนถิ่น
ใช่ได้ฟัง เปิดทุกเพลง
เพลง กินแรงมาก
ใครค่
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมิน พลัดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา
ำกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน
ถูกไปนะ
ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้า
ให้ซ้อม
ง
โอเค
สังสาง
จบเพลงนี้ปิดไลฟ์ละ
ก็ จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญครำพรำวอน
น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี่ไรรัง นอนเอาละ ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางงอนพอพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา
ต้องโพพินบอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขา ที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา
เดี๋ยวไปแล้วไม่ตามแล้ว
เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกา พักเออนอน
รอฟังเพลงรักเก่าข้างกองฟาง ไม่เอาแล้ว
เบื่อปะ
ไม่เอาแล้ว สัตว์น้ำแล้วเนี่ยสาริกา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกาพัก นอน โอเคทุกคนครับขอบคุณมากครับวันนี้มาไลฟ์กันแบบกรุบกริบพอหอมปากหอมคอนะฮะอ่ะแคปกันนิดนึงอืม โอเค นะฮะเดี๋ยวทุกคนถ้าอยากเจอ แดนกับลีโออีกก็ไม่รู้อะไรเมื่อไหร่ไม่รู้หรอกแต่ว่า
วันนั้นแหละ
เจอแน่วันที่ห้า หก เจ็ดธันวาคมนี้ที่โรงละคร
เจอกัน เอ่อ
พิกฮอ
พิกฮอสยามพิกฮอ
สยามพิกฮอนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปใครยังไม่จองบัตรสามารถจับจองได้เลยนะบัตรนี้นะบัตรนาวนะฮะ
ครับผม
ไรอันกับลีโอรออยู่วันที่ห้า หก เจ็ดธันวาคมนี้นะครับแล้วเจอกันนะจ๊ะต้องไปซ้อมแล้ว Goodbye
Goodbye
เราตัดบทเลยเราจะไม่ร้องต่อละพอ
จบละครไทย ไทย